เงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะผ่อนบิ๊กไบค์ หนึ่งพัน ซีซีแบบไม่เครียด รถพันซีซีส่วนใหญ่นะครับ ราคาจะอยู่ที่ราวๆ ห้าแสน ถึง เก้าแสน บาท สมมุตินะครับคันละ แปดแสน ดาวสักแสนหก ผ่อน ห้า ปี ตกเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ฟังดูไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันยังมีค่าน้ำมัน ค่าประกัน ภาษี แล้วก็ของแต่งอีกเพียบ แต่ถ้าอยากขี่แบบสบายๆ โดยไม่ต้องเครียดตอนสิ้นเดือน รายได้นะครับ ควรจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ขึ้นไปครับ เพราะถ้าเรารายได้ต่ำกว่านี้นะครับ ค่างวด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเนี่ย อาจจะเริ่มรู้สึกหนัก โดยเฉพาะถ้ามีภาระอย่างอื่น สรุปง่ายๆนะครับ เงินเดือน สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไป ถือว่าสบายนะครับ แต่ถ้าน้อยกว่านั้นก็ต้องวางแผนดีๆหน่อย ไม่อย่างนั้นนะครับ บิ๊กไบค์อาจจะพาเราเป็นบิ๊กหนี้ในอนาคตก็เป็นได้